เมื่อเราจะปิดเบอร์มือถือซิมรายเดือนนะ แต่เจ้าตัวเขาไม่ว่างต้องไปที่ต่างประเทศ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าก็คือ ป้าเขาก็จะไปอยู่ที่อเมริกาถาวรที่นั่นใช่ไหม แล้วเขาก็เปิดซิมรายเดือนมาประมาณ 3 เดือน แล้วตอนที่บินกลับอเมริกาคือธุระเยอะฉุกละหุกนะ แล้วเขาก็ลืม เอกสารในการที่ใช้แบบว่าปิดเบอร์มือถือซิมรายเดือนเนี่ยก็มี 1 หนังสือรับรองมอบอำนาจ เรียกเต็มๆว่าหนังสือใบมอบอำนาจนะ ลอง search หาในเว็บไซต์ทั่วไปได้ แล้วก็ปริ้นออกมา ก็จะมีให้พยานเซ็น2คน มีแปะสแตมป์ภาษีอากรนะ 10 บาทขึ้นไป ส่วนเรื่องสแตมป์ภาษีอากรเนี่ย มีขายที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศเลย ต่ายไปซื้อก็มีเป็นซื้อมา 5 บาท ใบหนึ่ง แล้วก็ 20 บาท ใบหนึ่ง เขามีขายแค่นี้นะ 5 บาทกับ 20 บาท ในกรณีนะถ้าเราแบบ เอ้ย ภาษีอากรเราจะแปะเป็น 5 บาท 2 อันก็ได้ หรือจะแปะ 20 บาทก็ได้ แต่ของต่ายซื้อมา 20 บาทใบหนึ่ง 5 บาทใบหนึ่ง ต่ายก็เลยเลือกแปะ 20 บาทไปนะ เพราะซื้อมาแล้วก็จะทิ้งก็เสียดายเนาะ จะไปซื้อเพิ่มอีก 5 บาทก็เปลืองเงินนะ ก็แปะเกินไปยังดีกว่าขาด แล้วก็มีเป็นสำเนาบัตรประชาชนของเราเองและสำเนาบัตรประชาชนของป้า และต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงทั้งของต่ายด้วย แล้วก็คนที่มอบอำนาจให้เราเนี่ยก็คือป้าใช่ไหม ก็เป็นบัตรประชาชนตัวจริงของป้าด้วย เพราะตอนนี้กฎของค่ายทุกอย่างเลยนะ แบรนด์ค่ายมือถือทั้งหมดเลยอะ คือเอกสารเนี่ยก็มีเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจ หนังสือใบรับรองอำนาจนะ เรียกว่าหนังสือใบมอบอำนาจ แล้วก็มีเป็นบัตรประชาชนตัวจริงทั้งของเราและของคนที่มอบที่แบบว่าให้เราไปทำเรื่องแทนเขาอะ ก็คือต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงทั้ง2อันเลย ทั้ง2ใบ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ไปยื่นเรื่องที่ค่ายมือถือซิมที่เราจะไปปิดเบอร์รายเดือนนะ ก็จบแล้ว ก็เซ็นนั่นเซ็นนี่ ไม่มีอะไรละ เอกสารที่ใช้ก็มีเท่านี้